ตอนนี้เป็นคิวจะพาน้องกล้วยแล้ว คือยังไงคะมันคือทำไมถึงต้องไปออกโทรทัศน์คือในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ มันไม่ไหวที่จะเคลียร์เหรอคะถึงต้องไปออกในโทรทัศน์เลยนะคะ ภาพที่มันขึ้นมาของจันสีนี่คือภาพของมันพาพอตอพาพอตอไปรอบที่แล้วเลยนะคะพาไปพอตอ พาพอตอไปร้องนักข่าวตอนนั้นถ้าย้อนเวลาไปได้พอตอบอกพามาทำไมวะ พามาแล้วได้อีหยังอ่ะ พาไปแล้วได้อีหยังอ่ะที่มีเสียงแจ้งเกิดคล้ายๆนางหน้ากากเกิดขึ้นในตอนนั้นนะคะเอางี้ละกันเนาะถ้าไม่รู้ว่าน้องกล้วยเนี่ยจะใช้บริการหรือเปล่าน้องกล้วยจะไปหรือเปล่านะคะจะไปพูดเรื่องอะไรคะคือตอนนี้แสงในโลกโซเชียลไม่มีกันเหรอคะหรือว่าอย่างไรเราจะต้องพากันไปออกโลกโทรทัศน์เลยนะคะ เราจะต้องอาแสงในโลกโซเชียลมันริบหรี่หรือยังไงหรือมันเป็นยังไงจะบรรลัยเลยเหรอคะคุณพานิชานะคะตอนนี้เราเชียร์เราต้องคิดว่ากูเชียร์กูเชียร์กูจะเชียร์ค่ะแต่แล้วพี่พยงอย่ารู้ทันนะคะว่าจัดอีเวนต์ระดมทุนคือพี่จันศรีจะถามตรงนี้แล้วค่ะว่าคือตอนนี้นะคะที่ว่าจะไปออกรายการรายเกินเนี่ยนะคะที่ฉันเดาทางออกว่าผู้ที่จะพาไปออกจะต้องใส่สูทสีดำๆแน่ๆเลยแล้วก็ใส่เข็มเหมือนนักการเมืองแล้วก็ใส่รองเท้า หนังแน่นๆแล้วก็อย่าลืมเวลาไปออกรายการนะอย่าลืมนิดนึงเวลานั่งก็ต้องเขมวพุงนะเห็นนั่งทีไรมุมด้านซ้ายนี่พุงนี่โอ้โหแบบเสียดขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะสีเป็นห่วงมากเลยว่าจะออกรายการจริงๆเหรอคะเนี่ยกูเชียร์ <laughs> ฉันเชียร์ค่ะเชียร์สุดชีวิตสุดเดชเลยนะคะเพราะเดี๋ยวฉันจะปฏิปต่อให้ทุกคนนะคะคือตอนนี้ไม่ทราบว่ามีทางด้านค่าเดินทางหรือยังคะค่าเดินทางค่ะที่พักค่ะ กับข้าวอย่าลืมไร้บอก FC ด้วยนะคะว่า จะเดินทางวันไหนเริ่มต้นล้อเนี่ยนัดจุดนัดพบกันตั้งแต่ตรงไหนนะคะแล้วก็จะไปพักที่ไหนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ FC โอ้ FC คงดีใจมากเลยนะคะคือเรื่องราวตรงนี้สมัยก่อนเนี่ยเคยมีมาแล้วนะคะในเรื่องของพอตอที่พาพอตอไปแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาพาทางนี้ไปบ้างนะคะโอ้โหนะคะดิฉันว่าค่าใช้จ่ายต้องค่อนข้างที่จะ <laughs> ตัวรายการตกลงหรือยังอันฉันไม่ทราบค่ะแต่ว่าเราต้องเชียร์นะคะคุณโรสสตอรี่เราต้องเชียร์นะคะอาจจะไปแจ้งเกิดใช่ไหมคะเขาบอกแจ้งเกิดหรือเปล่าทีนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะทีนี้อาจจะไม่ต้องมีผู้ช่วยใช่ไหมคะก็ต้องมีผู้นำพาไปก็ต้องใส่สูทค่ะใส่สูทค่ะแล้วออกรายการจะใส่สูทติดเข็มตรงหน้าอกอย่าลืมนะคะขยับแว่นหน่อย <laughs> ขยับแว่นหน่อยหน่อยหน่อยเวลาไปออกรายการก็จะขยับแว่นนิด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 นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ที่จะพาไปด้วยนี่ก็คือใครคะดิฉันมากต้องพาหน้ากากหญิงหน้ากากชายด้วยแล้วก็พาพี่กากไปด้วยค่ะท่านผู้ชมคะพากากไปด้วยค่ะทีนี้ถ้าพากากไปด้วยนะคะท่านผู้ชมคะพากากด้วยคือวันไหนคะดิฉันว่าทราบว่าวันไหนเดี๋ยวเราจะมีคนไปรอ ถ่ายรูปด้วยนะคะเราจะไปขอรอถ่ายรูปด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทีนี้ FC แน่ใจแล้วนะว่าค่ะว่าจะเอา พี่โล้นเนี่ย ไปเคียงข้าง <laughs> แน่ใจนะคะ FC FC ควรจะชวนใครไปดีเนาะ ผู้ชายใช่ไหมเขาบอกว่าผู้ชาย ที่ จะประเภทที่แบบหน้าที่จะคือฝ่ายของเขาเขาบอกว่ามีผู้ชายที่มีคุณภาพเยอะนะคะเดี๋ยวฉันก็ว่าอย่าลืมพาปลากรอบไปด้วยปลากรอบนะคะอย่าลืมพาปลากรอบไปด้วยปลากรอบอาจจะไปนั่งอยู่ข้างๆโต๊ะข้างๆเพราะอะไรคือเรื่องของการออกรายการเนี่ยนะคะเป็นเรื่องธรรมดาคุณถามธนันชีวสุดสิคะถามธนันชีวสุดพี่เตี้ยสิคะพี่เตี้ยไปออกรายการมาแล้วค่ะนะคะพี่เตี้ยนี่คือผู้มีประสบการณ์ในการออกรายการดังมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงนะคะพี่เตี้ยนี่เปิดมาแล้วสัมภาษณ์พี่เตี้ยมาเรียบร้อยแล้วและรอบนี้ก็ไม่เป็นไรเอาปลากรอบไปก็ได้ค่ะนะคะเอาปลากรอบไปนั่งอีกมุมนึงอ่ะอันนี้พี่ล้นนะคะพี่กากอย่าลืมนะคะอาจจะมีนะคะผู้ที่ มีเรียกว่าอะไรคะมีเครื่องแบบผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบอย่าลืมนะคะพาดาบนนไปด้วยอย่าลืมพาดาบนนไปด้วยนะคะดาบนนนี่อย่าลืมเลยเอาดาบนนนั่งโต๊ะต่อไปนะคะอย่าลืมเอาดาบนนไปนะคะดาบนนดาบนนอย่าลืมดาบนนด้วยนะดาบนนเพราะว่าสังกัดตรงไหนดาบนนต้องไปอยู่ตรงนั้นไปดูแลเพื่อนพ้องด้วยเพราะจะเข้ากรุงเทพ <laughs> จะเข้ากรุงเทพค่ะแล้วก็เดี๋ยวนะคะหลังจากดาบนนแล้วใครอีกคะ พ่อค้าขายข้าวแกง พ่อค้าขายข้าวแกงนี่อย่าลืมเลยถูกต้องค่ะนะคะพ่อค้าขายข้าวแกงนี่อย่าลืมเลยพ่อค้าขายข้าวแกงต้องหาช่อดอกไม้หางบช่อดอกไม้ด้วยนะจ๊ะพ่อค้าขายข้าวแกงจ๊ะหยุดขายข้าวแกง1วันนะคะหางบนะคะซื้อช่อดอกไม้ให้กับใครคะให้กับผู้ที่พาไป1 2 3 4 5 6นะพาไปให้หมดเลยนะคะสีอยากเห็นนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะตอนนี้นะคะตื่นเต้นพอได้ข่าวมาว่าจะมีใครพาบุคคลสำคัญไปออกรายการทีวีเพราะว่า เขาใช้เหตุผลไหนไปออกรายการทีวีนะเนี่ยฉันยังสงสัยอยู่นะคะฉันสงสัยเขาพากันไปออกรายการทีวีเนื่องในหัวข้ออะไรคะ